ครับ SanMinifarm สวัสดีครับนะ ปล่อยงัวแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ทันหมู่ครับนะ ทันพ่อเนียงครับ พ่อเนียงไปแล้วไกลๆ ครับนะ มื้อนี้ทันเพื่อนครับ ทันเพื่อน ทันพ่อทรายครับมื้อนี้ ตามด้วยพ่อเดชครับพุ่น สี่คอกแล้วครับมื้อนี้ ประมาณ 10 โมงครับ 10 โมงเช้านะครับนะ วันนี้มาแต่เช้าเลยวันนี้ ว่าตั้งใจอย่างคักครับ เห็ดก็บ่ไปหาครับนะ <laughs> บ่สบาย เห็นมาก็เลยต้มข้าวเรียบร้อย จัดการได้ปล่อยเช้าครับมื้อนี้ ตามแผนเดิมนี่น่าจะได้สายครับ เพราะว่าหลังจากหาเห็ดครับนะ วันนี้แคนเซิลเห็ดไป บ่ได้ไปหาก็เอาละ ปล่อยงัวได้ครับ นี่ก็ทางไปแปลงหญ้า อีกสองแปลงครับ อยู่ด้านนี้ครับนะ อีกแปลงหนึ่งหว่านบ่ทันเกิดครับนะ เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆ ครับนะ ถือว่าปล่อยเช้าสุดแล้วครับนะ จากพ่อเนียง แล้วก็ตามมาด้วย SanMinifarm แล้วก็พ่อทรายครับนะ ว่าจะเอาพ่อเดชให้เต็มๆ จังได๋นี่ ต้องรีบไปหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันจะแว่ของเพิ่นครับ มันสำปะหลังด้วยครับนะ มีสักก่อนครับ จักหน่อยสักก่อนครับนะ เดี๋ยวไปมันสำปะหลังสักหน่อยนะครับ ไปครับ โอ้ เลี้ยวไปถูกทางครับนะ ไป มานี่ครับ เป็นลำน้ำเตยครับนะ อ่างเก็บน้ำสำหรับหมู่บ้านครับนะเป็นพื้นที่ของหมู่13ครับ อันนี้ก็ของพ่อจวบครับ พ่อจวบมันน่าจะอยู่ในเขตหมู่6ครับตรงนี้ฝั่งนี้หรือเปล่า บ่แน่ใจครับนะ สำคัญคือครับนะมันครับด้านหน้าครับ เจ้ยครับนำทีมครับ แทนแม่ นวลครับนะ แทนโพดโพครับนะ ย่างอย่างเดียวครับ เริ่มต้นนี่บ่มีกินเลยครับ
ไป ขี่รถแนมงัวบ่นั่น
ไอ้เพ่นครับบ่ปล่อยงัวบ่ครับ ด้านนี้ครับ มีมันครับมันสำปะหลัง บักม่วงครับ สองอย่างครับเนาะ ที่เราต้องมาคอยระวังครับนะ เป็นสวนทบจวบนี่ครับต้นมัน เป็นไปได้ก็บ่อยากให้กินแล้วครับนะ นี่ครับต้นมัน ถัดมาก็จะเป็นมะม่วงครับนะงัวชอบครับนะ งัวก็จะมักแวะเข้ามาครับนะ โดยเฉพาะแม่แดง กับแม่เจ้ยสองแม่นี่ ค่อนข้างจะ มักมะม่วงครับนะ แดงกับแม่เจ้ย ไปไป นี่ครับ ใกล้จะหมดแล้วครับนะหมดอายุครับ เริ่มจะตายไปหลายแล้วครับถมดินแน่ทั้งด้วงกินต้นครับนะ เหลือบ่หลายแล้วครับนะ เออ เฮ้ย เฮ็ดหยังอยู่ดิ เฮ็ดคอกหยัง โอ้ บ่เป็นหยังใจถึกน้ำ ถึกน้ำแล้วแม่นโลด เออ ว่าจะไปเฮ็ดเฮือนน้อย
เบิดนี่เป็นของเจ้าเดียวของใครเนาะ
แม่นอยู่ เอ้ย
จากกันนี่ขายเบิดนี่กันนี่ขายเบิด
โอ้
นั่งเล่นนอนเล่นเลยกัน
เอ้ย มันก็สิหมดเป็นตัวเงิน
ว่าบ่เบิดดอก มันใส่ขึ้นบ่ได้ มันใส่บ่เป็น
คันใส่บ่เป็นจังเบิด เอาบ่เบิด คันใส่เป็นนี่บ่เหลือ คันใส่เงินบ่เป็นนี่เหลือ คันใส่เงินเป็นนี่หมด
ไปออกรถไถใหญ่มามื้อเดียวนี่เบิดเลย
เออ
มื้อเดียวให้เบิดเลย บ่พอซ้ำ
นี่บ่ดิ
แม่มาล้าน
เฮ้ย ยังว่าใส่เงินเป็นนี่บ่เหลือ ยังว่าใส่บ่เป็นยังสิเหลือ ครับ ฮู้จักใช้เงินมันก็เหลือล่ะครับเนาะ เฮ้ย ไปซื้อหยัง แต่ว่าคันฮู้จักซื้อนั่นซื้อนี่ เกลี้ยงตับแล้วครับ มีเท่าใดก็บ่ยังนะครับเงิน อ่ะ โสกันไปครับนะ โสลายทางไป เฮ้ย หมดมองแล้วครับเนี่ย โอ้ ไม่เด็ด เอ้า เออ บ่ลงน้ำแต่ลงอยู่บ่ ปล่อยภาษาอะไรไปจักหน่อยกันครับนะ SanMinifarm ก็จะ <laughs> หายขอพอเดชให้จักหน่อย จังใดจังหนึ่งก็น่าจะได้วิวสะพานจักหน่อยครับ น้ำมูลครับนะ กำลังขึ้น ปลากำลังถืกเบ็ดครับนะ อ่ะ พอเดชน่าจะได้เต็มอยู่ครับตรงนี้ นี่นำทีมโดยตัวนี้ครับ พูน เอ้ย ตัดให้มันจะกกเนี่ย ผู้ปลูกก็ว่าสิปลูกกันงัวมันบ่แม่นแล้ว ปลูกให้งัวยำฮั้วยำสวนนี่ สิปลูกไล่งัวมันบ่แม่นแล้ว นี่ปลูกอื่นงัวติ เออ ปลูกล้องัวคืออยู่ งัวตัวใดก็บ่ยั่งแล้ว ให้ลวดหนามก็บ่ย้านเด้เนาะ
บ่เฮ็ดบ่ว่ายามมื้อแลง
โอ้ย ไปส่องเบิ่งมีพุ่มไม้น้อยๆ ค้ำโพด พอสิได้ ว่าสิไปลักส่งสิไข่ ก็หว่านไปแน่ล่ะครับนะ อ่ะ เอานำไปครับ จักรยานก็พอได้ครับนะ โอ้โห ไกลเลยครับนะ อันย่างนี่คือสิทำคลิปแบบนี้บ่ได้ครับนะ ถ้ามีจักรยานปั่นก็อาจจะภาพอาจจะนิ่งแน่ครับนะ แล้วก็บรรยากาศอาจจะได้ฟีลอีกเพิ่มขึ้นอีกจักหน่อยครับนะ รถมาครับ รอให้รถไปครับ อย่าไปไล่ได้รถ แล้วงมนะครับ เสียงกะโลงครับนะ สามหน่วยครับ นี่สี่ไป หนึ่ง สอง ถ้าได้ใส่เพิ่มแม่นบ่ ฮะ กะโลงถ้าได้ใส่เพิ่มแม่นบ่ อ๋อ
ได้ก็พอแต่ ถางป่าสาย
โอ้
เข้า กินข้าว เข้าปล่อย
โอ้ ถางอีก คือแล้ว
โอ้ สายที่มาเข้าแล้วเนาะ
บ่ได้ช่วยเลย มาแล้ว มาแล้ว เจ้าของถิ่นมาแล้ว ของถิ่นมาหยัง คือเงียบมิดมีดอาทิตย์ กะทิเอ้ย กะทิ อันนี้นะกะทิ ไป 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 อาจจะผอมๆ เนี่ยครับ บ่ทันได้เติม บ่ทันได้ยัดครับ ยัดใส่ครับ ยามแลงก็จะเป็นตาเบิ่งครับนะ นี่ของพ่อรัฐครับ บ่ได้เลี้ยงแล้วครับ อันนี้มันหว่านข้าวแล้ว รอพุ้นล่ะครับ รอลุ้นอีกโดนครับ ปีหน้าพ้อกันใหม่ ได้เลี้ยงคือเก่าครับนะ อยู่นี่ นะครับพุ้น เป็นจั่งใดเขาว่าเขาหมานเบ็ดครับ หมานตกปลาครับ น้ำขึ้นครับ เนิน เนิน บรรยากาศทางลงครับ ไอ้ก่อนงัว ไปแล้วพี่แล้วบอกมันย่างอยู่บ่เยอะนี่ เอาชาแล้ว นี่ครับทางลงมานี่ฮะ น้ำขึ้นครับ ตัวนี้ตันแล้วครับนะเพราะว่า แต่ปกติจะมีทอครับ โอ้น้ำขึ้นแห้งครับ น้ำฝนมาแล้วครับนะ บ่มีโอกาสแรงนะครับนะ บ่มีโอกาสแรงเลย ปกตินะ2 ปีที่แล้วนะครับตรงนี้จะขาดนะครับนะ ช่วงนี้นี่ น้ำจะขาดนี่เพิ่นปล่อยน้ำแล้วยังอยู่อยู่ครับนะ ปล่อยน้ำแล้วก็ยัง ขยับมาซ้ำเก่าแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศเนาะ คุณครับตรงโน้นครับ ตรงนี้ก็น้ำท่วมเรียบร้อยครับนะ โอ้น้ำไหลแห้งครับน้ำไหลแห้งนะครับนะ ไต่สะพานกับเนินไต่สะพานก็ เริ่มจะมีน้ำขยับครับ ถือว่า ปีนี้น้ำมาเร็วครับนะ ถึงระบายออกก็จริงครับแต่ มาในท่วม โน่นทรายไป ใกล้สิมืดแล้วครับ โน่นเนินทรายครับนะใกล้สิมืดแล้วพุทธ จะมีเสียงเอฟเฟกต์ครับปั่นขึ้นนู่น ครับ ลงครับ นี่ครับ น้ำไหลแห้งครับ งัวกับมาแล้วครับคุณ เอามานี้ปออาจำนี่แหละครับนะ ไปจอดรถแล้วก็ ดักงัวกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ